J. Mossy.
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมวันนี้นะครับก็มามาลองเล่นบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ไม่มีใครขอมานะครับสำหรับทุนหนักช่องนี้นะแต่ผมมาเล่นเองนะครับมาลองทุนหนักบ้างเพราะเมื่อกี้ผมเล่นทุนน้อยแล้วมองรู้สึกเก่งๆนะครับเหมือนจะไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับมาลองดูว่าทุนหนักจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็มาอยู่ในเกม Mahjong Ways เส้นทางมาจองมาจองหนึ่งนะครับทุกคนเกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นั่นเองนะน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมก็มาเอาเป็นว่าลองทุนหนักมันจะได้เหมือนทุนน้อยหรือเปล่าทุนน้อยแตกไปกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนก็ เจ็ดแปดร้อย อยู่นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะสำหรับทุนหนักนะครับผมช่วงเวลาตอนเล่นตอนนี้นะครับอยู่ในเวลาสองทุ่มตรงนะครับทุกคนมาดูกันนะมาโอเคครับก็มาแล้วนะครับมาในทุน ห้าพัน บาทนะครับมาดูกันว่าครึ่งหมื่นเราจะได้ถอนสักกี่บาทนะครับทุกคนมา bet ห้าสิบไปเลยนะครับทุน ห้าพัน bet ห้าสิบมาดูกันบ้างว่า bet หนักทุนหนักจะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนโอ้โหเป็นรูปหัวใจเลยนะเนี่ยเพราะว่าผมเองก็เมื่อกี้คืออยากจะเล่นต่อนะทุกคนทุนน้อยในช่อง Tomorrow นะครับช่องหลักของผมแต่ว่าผมก็เก่งๆกลัวว่ามันจะเสียไปโดยไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเปล่าๆนะก็เลยลองมาเล่นดูเกมเดิมเลยนะครับเกมที่เพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่เองนะครับทุกคนมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มีต่อเสียดายนะห้าแต้มไม่มาเอา scatter ว่ายังไงว่ายังไงรัตนาว่ายังไงรัตนา <laughs> ไม่ใช่นะครับติดตลกตลอดเลยนะโอเคล่วงมาทีตรวบก็ให้ scatter ไม่มาวะอะไรครับเนี่ย ถึงถ้าว่าไม่เข้าหน้าลายเลยก็ได้ถึงกดถึงยี่สิบรอบเลยนะครับทุกคนมันก็เยอะนะมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับว่าจะไม่เข้าเลยนะ อันนี้คือบางทีเล่นเล่นคิดเทคนิคดูนะครับทุกคน มันไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะสำหรับผมเองนะครับแต่ก็จะเป็นเทคนิคมากกว่าจะสังเกตจากหน้าลายอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเกมนี้หน้าลายชอบมามารอบนึงเว้นสองรอบแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาไว้ให้ผมซื้อคอมใหม่ก่อนเดี๋ยวผมจะจัดเต็มให้เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นสดไลฟ์สดให้หมดเลยนะ เล่นแตกแจกอีกอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือขอ <laughs> ขอเก็บทรัพย์ก่อนนะครับทุนทรัพย์หายนะช่วงนี้ หายากเหลือเกินนะครับ เก็บทรัพย์ไปซื้อคอมกับคอมเครื่องนึงก็น่าจะ หลายบาทอยู่นะครับทุกคนหลายหมื่นเลย เพราะว่าเราซื้อทีเดียวก็ใช้ได้หลายอย่างนะ อนาคตผมอาจจะลองแบบเบื่อๆไปเล่นเกมก็เราก็อยากให้มีคนดูอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ stream เกมไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็คือแย่อยู่เหมือนกันนะ ต้อง <laughs> เหมือนอะไรอะ เหมือนบัวต้นต้นบัวยังผุดขึ้นมา น้ำยังไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน โห คำ คำไอ้นี่ก็มานะ คำพังเพย <laughs> แอดนี่ก็ไปเรื่อยนะครับ อุ้ยดอกนี้สี่ร้อยเลยเหรอ ตอนนี้ได้กำไรอยู่ สองพัน นะครับทุกคน ขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน นะครับ เอาทุนมา ห้าพัน แต่ยังไม่เลิกนะครับ อย่าเพิ่งเรียกว่ากำไร แค่พูดตอนณตอนนี้เฉยๆนะครับผม ยังไม่มีกำไรสรุปแล้วอะไรอย่างนี้นะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ หกพันแล้วครับตอนนี้ โอเคมีมาต่อภาษาจีนช่องแรกตรวบก็ให้ทำไมมายากจังเลยนะช่องแรกนี้ภาษาจีนตัวนี้นะ เบ็ดร้อยยาวๆ พูดถึงมันก็เป็นเบ็ดที่มากพอสมควรนะครับ เบ็ดร้อยนะครับ สิบ สิบตาก็พันหนึ่งแล้วครับทุกคนถ้าอย่างมันเป็นตังแบบโอ้โหมันน่าเสียดายพอสมควรเลยนะ เอาเดี๋ยวแบตหมดต้องเปิดสายชาร์จไว้ก่อนนะครับทุกคนผมก็ลืมไปขออภัยด้วยแล้วกันนะมาชาร์จตอนนี้ ก็มันก็จะขึ้นในหน้าจอนะครับทุกคนขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก็หากไม่เป็นการรบกวนแป๊บเดียวนะครับทุกคนเมื่อกี้อาจจะบังหน้าจอหน้าลายนิดนึงเนาะผมลืมไปครับเวลาเสียบมันขึ้นหน้าจอ <laughs> ก็วันที่ยี่สิบสองนี้อย่าลืมนะครับมาร่วมกิจกรรมโนบีต่อนะครับผมเองก็ทางช่องเศรษฐีนี้เขามีผู้สนับสนุนมานะครับอ่าเอาไปร่วมแจกนะครับทุกคนมาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับกติกาน่าจะเป็นตามเดิมแต่รอบนี้พิเศษหน่อยนะครับผู้ติดตามพวกที่ครบหนึ่งปีหรือผู้ติดตามตัวยงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับของของโนบิเขาจะแจกเพิ่มให้นะครับผมมาร่วมกันเยอะๆนะแล้วก็ขอบคุณอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มาร่วมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของ แอส เศรษฐีแล้วก็ Tomorrow นะครับก็ผมเองก็จัดกิจกรรมหวยรัฐบาลทายเลขท้ายสองตัวก็มาเล่นกันเป็นร้อยท่านเลยนะครับทุกคนแต่ก็เสียดายนะครับรางวัลออกไม่ครบนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมรู้สึกว่าปลื้มนะครับที่มาร่วมให้ความร่วมมือสำหรับแอดเองนะครับโอเคไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับทุกคนพูดมากเดี๋ยวก็บอกว่าพูดมากอีกนะครับ แค่นี้ก็พูดไม่หยุดแล้วนะ <laughs> ก็ แค่นี้ก็คือเหมือนดีดอะไรสักอย่างกันทุกคน <laughs> ช่วงนี้ก็จะพูดแบบ happy happy นะครับทุกคนเพราะมันมีกำไรอยู่นะครับยังไม่ร่วงไปเท่าไหร่ เป็นเรื่องปกติ อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะครับกลุ่มไลน์ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับก็กิจกรรมแจกนะครับเล่นแตกแจกอีกเข้าไปเลยเลยหรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวทางกันได้นะครับว่าช่วงนี้เวลานี้เกมนี้ค่ายนี้อะไรเป็นยังไงนะครับทุกคนแต่ก็ อ่านกฎกติกานิดนึงนะครับเข้าไปแล้วนะเพราะว่าบางทีมีพวกที่มาเพื่อ หวังผลประโยชน์ของตัวเองนะครับก็คือว่า เอ่อเอาลิงก์ลงมาเอาลิงก์เว็บอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ผมขออนุญาต มันจะบล็อกไปเลยนะครับทุกคน ขออนุญาตบล็อกเลย ตอนนี้คือโม้ไปโม้มาเนี่ย ยัน bet ห้าร้อยแล้วนะครับทุกคน <laughs> ก็ดูเอาแล้วกันนะบางทีผมไม่ได้พูดนะ bet ห้าร้อยล่วงว่างอย่างไว <laughs> เมื่อกี้นะลองดูเฉยๆนะครับกลับมาเป็น bet ร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้ ผมก็ลืมบอกไปว่าจะลองอุ้ย โอ้โหไม่มีหน้าลายว่ะ เมื่อกี้ scatter รอมารอตกลงมาสองตัวเลยนะทุกคน โอ้โหเมื่อกี้ bet ห้าร้อยเล่นไปได้ไงครับเนี่ยล่วงไปเหลือ สองพัน เลยนะเมื่อกี้ โอเคภาษาจีนต่อแล้วครับทุกคนดอกนี้โอเคสวยครับเจ็ดร้อยหกสิบ โอ้โห อันนี้ผมคิดว่าผมพากเรืออยู่หรือเปล่าหรือว่า <laughs> พากฟุตบอลอะไรอยู่นะครับอย่างที่มี เอฟ ซี หรือคนดูบอกผมมานะ <laughs> ต้องต้องจ้างผมแล้วแหละงาน งานพิธีกรเตะฟุตบอลหรือว่าพากเรือแข่งเรือต้องจ้างผมแล้วต้องเข้าแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ต้องทำให้เราเฮฮานะจะได้แก่แก่ลงไวๆหน่อยเอ้ยแก่ขึ้นช้าๆหน่อยนะครับทุกคน ถ้าเราไม่เครียดนะ โอ้โห ไม่น่าลองไม่น่าห้าวเบ็ดห้าร้อยเลยครับทุกคน ขึ้นยากเลยทีนี้ เหลือสามพันอยู่อย่างนี้เลย ขอดอกสวยๆหน่อย โอ้โหไม่มา ก็ยังไม่มาโหว่าวไปสามดอกแล้วครับทุกคนดอกนี้มา scatter ล็อกทีไม่มาอีกโอ้ย ทำไมไม่ล็อกนิดเดียวเองโอเคสวยมีต่อครับมีต่อไหม มีต่อครับเอา scatter ลงดิอย่างนี้ เรียบร้อยครับทุกคน bet ร้อย เออมาจนได้นะก็ โอ้โหลุ้นแบบว่า ตอนมันอะไรนะตอนหน้าลายมันวิ่งอยู่ไม่เข้าแต่มาเข้าตอนที่เข้าหน้าลายนี้ไปเรื่อยๆสวยอยู่ สวยอยู่จะให้เราแค่นี้ไม่ได้ เออวายมาเต็มเต็ม หมีต่อแน่นอนดอกนี้ หกพันแปดร้อย เอาแล้วไงทุกคน โอ้โหรางวัลก้อนโตอยู่แล้วครับทุกคนอย่างนี้ระดับซุปเปอร์ไปเลย แปดพันห้าร้อย นะครับผม เอาแล้วตอนนี้กำไรเริ่มมาเริ่มเห็นแล้วนะครับทุกคน บ้านแตกสแลกขาดแน่แบบนี้ <laughs> โอ้โหให้ดอกเดียวแล้วก็หายเลยนะทุกคนดูดิโอ้โหดูจริงด้วย เอาสอนหรือเปล่าสอนหรือเปล่าอุ้ยเกือบ ช่องที่สี่ว่ายังไง ไม่มีมาครับทุกคนช่องสุดท้ายช่องที่ห้าว่ายังไง ก็ยังไม่มานะครับทุกคนโอเคไม่ซ้อนไม่เป็นไรนะครับทุกคนตกไหมตกไหมไม่ตกนะ รอบสุดท้ายครับทุกคน โอเคเอ้ยมีเข้าต่อแล้วอย่างนี้สวย มีต่ออีกหรือเปล่า เอ้ยไม่มาครับทุกคนดอกนี้มาอีก สองพันหนึ่งร้อย นะทุกคนก็จบแล้วนะครับโอ้โหรางวัลรวมแตกหมื่นเฉย หมื่นหนึ่งพันนะครับทุกคนเอาจนได้นะครับมาลองเบ็ดหนักดูก็รอดนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถอนนะถอน หมื่นสี่พัน แล้วกันนะครับ โอ้ยเล่นมานานพอสมควรแล้วเป็นสิบนาทีอยู่นะเนี่ยก็รอดนะครับทุกคนกำไรประมาณ เก้าพัน นะครับทุกคนเอาทุนมา ห้าพัน นะครับ ก็โอ้โหถอน หมื่นสี่พัน กำไร เก้าพัน ก็กำไรเกือบหมื่นนะดอกเดียวนะครับเมื่อกี้เข้าเบ็ดร้อยแตกหมื่นเฉยเลยนะครับทุกคน ก็คิดว่าจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับก็เมื่อกี้ล่วงลงอย่างเดียวเลย <laughs> ลองมาเล่นทุนหนักบ้างก็โอ้โหสม คือสะใจสมใจเลยนะครับทุกคนได้แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนหรือว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสำหรับช่องเศรษฐีนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันครับบายครับผม